คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ไอ้เหี้ยระหว่างสิบนาทีนี้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ครับ อ่ะกูถามเรื่อง รู้จักแครปเบดโนหนึ่งไหม เฮ้ยมันเอาแล้วเว้ยตัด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 สตรีมเมอร์ทวิชทีวีนี่ดูเหมือนว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับแคปเบดโนหนึ่งอ๋อกูพิมพ์ผิดไอสัตว์ไม่เอาไม่เอาอันนี้เราอันนี้โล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 จะเอาแบบเอาแบบตรงตัว
รูปี
อุ้ยมันเจอเลยว่ะแคปเบด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โนหนึ่ง stream เน้น
ว่าไงครับ
เน้น stream เกมหลากหลายประเภทนะครับแล้วก็คุณสามารถเยี่ยมชมช่องทางแคปเบดโนหนึ่ง
เล่นแลนครับ
โลครับ
เนื้อหา
รูปี
การ stream สามารถดูที่บันทึก
ครับปื๊ด
เหรียญละหมื่นได้ไหมครับ
ไว้ เฮ้ยมึงดูแคปเบดยัง
คืออะไร
เหรียญเอาคุณเหรียญละหมื่นได้ไหมครับ
น้อย แคปเบดยังน้อยก็โฟกรีแอค
หายออกแล้ว สวัสดีครับพี่รัฐ
โฟกรีแอคนี่ข้อมูลเพียบ
หายเราเหลือสี่หมื่น
สวัสดีครับมีรัฐ
โฟกรีแอคนี่ข้อมูลอย่างเยอะดูแอคแคปเบด one paragraph
ได้ยินไหม
แค่ one paragraph เองมึง
Sup brother
ดู
Yeah, what's up, bro?
แคปเบดหนึ่ง paragraph
ใครพี่ดิฟเกิน
มึงดูโฟกรีแอคข้อมูล ตับ
Bro, what's up?
ดิบดิวะ
อะไรนะ
โอ้โห
ฮะเบาอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ผมนี่แม่งมาจริงๆช่วงเนี้ย
รวยคือเท่าไหร่อ่ะรวยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคนหมั่นไส้อีกขอโทษขอโทษอย่าเล่นอย่าเล่นอันเนี้ยก็ก็เป็นแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มเอาไปโมอีก
เอา เอาเท่าไหร่อ่ะ
พี่เปาเดินเหมือนขมิบตูดตลอดเวลา
อะไร
เอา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 
กระเป๋าอะไร
อ๋อลาบ่อยข้อมูลน้อยเออ <laughs> เออช่วงนี้นะเขาเขาน่าจะ
กระเป๋าเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ลาในช่วงที่
ไป
กระเป๋า
G G
เดินเอาอันเร็วๆ
อะไรตอนเนี้ย
จี พี ที มาพอดี
ดีเนี่ยเนี่ยมันดูยังไงอยู่เนี่ย
นะครับแคปเบตเนี่ยเริ่มลาตอน จีพี ทีมาพอลาบ่อยๆเนี่ย
อันไหนเรามาคือท่าไหน
เนี่ยแก๊งเตอร์อันแรกเนี่ย
คือจี พี ที มันหาข้อมูลยากไงช่วงก่อนไม่ค่อยลา
เด็กเตอร์
เออ
ช่วงหลังๆลาบ่อยเริ่มหาข้อมูลเอ้ย จี พี ที เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งลาบ่อยเว้ยหาข้อมูลไม่เจออะไรเงี้ยมันก็
นี่
โอ้โห
เลยอาจจะเป็นไปได้
ค่อยน่าดู หน่อย
Sup brother
เมื่อกี้เดินเหมือนขมิบตูดตลอดเวลาเลย
เอาไหมรูปี
รู้จัก
ไม่เป็นไร
Yeah, what's up,
kyosuay Family ไหม
ครับ
Hello,
รอรอดูมันเซิร์ฟ
hello.
พี่มีกล่องเยอะอย่างนี้พี่เน้นทำงานดำแน่เลยสายงานดำ
Hello, what's up, bro?
Sir brother
ไม่
Hello, look.
ไม่เมื่อเมื่อกี้ท่าเอ้ย
อุ้ยเยอะว่ะ
มื่อกี้ท่าอะไรอ่ะท่าแบบว่าเศร้าๆอ่ะ
นี่
อันนี้อันนี้ดิฟ
kyosuay Family เป็นกลุ่ม
ยู เคไหมนี่
content creator ที่มีความนิยมสูงในหมู่คนดู
อยู่ในไหน
ที่ชื่นชอบการเล่นเกมและความบันเทิงออนไลน์ พวกเขามีช่องทางบนแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น YouTube และ TikTok
น่าจะ
โดยเน้นการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่นเกม การ React วิดีโอ และการจัดกิจกรรมต่างๆในเกม
อ๋อ
อุ้ย
YouTube Source
รู้เหรอ
ช่องทางหลักของ kyosuay Family
กระเป๋าอะไร
YouTube Pupta YouTube H T T P slash eight slash YouTube F Family มีวิดีโอหลายประเภทที่ครอบคลุมการเล่นเกม การรีวิว
อู้
และการทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับ
อู้
ที่แชร์ตอนและอาเซียน มีคลิปสั้นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเล่นเกม และช่วงเวลาสนุกสนานของทีม a m c h Source
เออ อ๋อเขาหาซอสมาสามสิบเจ็ดซอส
กลุ่ม kyosuay Family มีความโดดเด่นในเรื่องการสร้างความบันเทิงผ่านเกม FiveM และ G T A ไฟว์
เฮ้ย
โดยมีการจัดกิจกรรมและเนื้อหาที่มีความน่าสนใจ และดึงดูดผู้ชมเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเขา อย่างต่อเนื่อง Samsung Source
ยิ้ม
หากคุณสนใจติดตามรับ kyosuay Family สามารถเยี่ยมชมช่องทาง YouTube และ TikTok ของพวกเขา
ยี่สิบเหรียญเนี่ยเมื่อไหร่จะเอาไปเนี่ย
เพื่อดูคอนเทนต์ใหม่ๆ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่พวกเขาจัดขึ้น
ก็รู้จักเขาก็รู้จักอุ้ยไอ้เชี่ย จี พี ที นี่แม่งเป็นสุดยอด เอ ไอ ป่าวะไอ้เหี้ย
ก็
มันมันโหดจังวะแชท
ปกติคนเราอยู่แล้วเวลากินอะไรเราห้าม
มันรู้ทุกเรื่องเลยนะ
เรา
ไม่น่ากลัวว่ะ ผมผมลองเหี้ยถ้าพิมพ์ชื่อกูไปกูอยากรู้ว่ะ ถ้าสมมุติเราพิมพ์ชื่อเราไปอ่ะ มันจะรู้จักเราเปล่าวะณัฐกร
หลอกขายทำไมแล้วจะพูดทำไม
ม่อน
ฮัลโหล
ม่อน
อยากรู้อ่ะแบบณัฐกร
ยี่สิบสามเหรียญเนี่ยหมอรออยู่เนี่ย
มันจะรู้จักกูไหม
หมอไม่รีบไม่รีบไม่รีบหมอ
เออ
แต่รออยู่นะรออยู่นะ
ฮะ
รออยู่นะไม่รีบ
ม่อน
ค่าเดิน
ณัฐกรเป็นหนึ่งสมาชิกของ kyosuay Family ซึ่งเป็นกลุ่ม content creator ที่ความรู้
ยี่สิบ
เมื่อกี้กระดิก
โอ้ ยเห็นหาทุกที่เลย ม่อน
มันรู้ได้ไงวะ
ใช่
ฮะ
ม่อน
ไอ้ปอเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ฮัลโหลพี่ผมเมาอ่ะพี่
มันรู้ได้ไงวะ
เมาอ่ะพี่ฮัลโหลพี่โนพี่ผมเมาอ่ะพี่
พูดไงนะเป็นงั้นนะพู
เชี่ยน่ากลัวจัด
โนพี่ผมเมา
อัพเคมาพูด
อ๋อมันมันมันหา search มาเว้ยมัน search ที่เรา search มาก่อนแล้วมันก็แบบ
เมาอะไรพูด
ไล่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 
ไปไหนอะ
ถ้าเราเรารีเรารีอ่ะเรารีเรารีใหม่แบบรีข้อมูลใหม่หมดอ้าวไอ้เหี้ยแล้ว อ้าวมันรีใหม่ไม่ได้หรอ รีมูฟเลย นะ
ว่ายังไง
ลองพิมพ์ใหม่ดิณัฐกร
ไม่รู้เหมือนกัน
เอกผาติสวัสดิ์
พี่พี่เรียกอะไรครับ พี่
อ่ะ
ไล่ไอ้คนที่ชนอะ อะไรนะ
เสีย
อ่ะไม่ได้ถ้าแบบว่า ถ้าสมมติคุณพิมพ์คุณพิมพ์ไปอย่างเงี้ยมันแบบว่า รู้ รู้จัก ณัฐกร
ขอบคุณครับ
ณัฐกร ไหม
มีเป็ด
อ่าพอพอพอแบบนี้มันไม่รู้จักเว้ยแบบ
มีเป็ด
แบบนี้มันไม่รู้จักละ อืมอืมอืมพอลบข้อมูลแล้วมันก็เหมือนแบบว่า คือมันเหมือนมันมันอิงจากข้อมูลเก่าที่เราถามถามมาเว้ยแล้วมันไปหาเจออะไรเงี้ยมันก็จะเชื่อมเชื่อมเชื่อมกัน อืมพอเข้าใจได้
ไม่น่าหาย
เออทำไมพี่ทำแบบนี้วะ
เออ รู้จัก โฟก วานไหม ไม่รู้จัก รู้จักโฟก
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ